สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองเด็กๆที่น่ารัก วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆเรียนรู้หน่วยที่ 7 เรื่องครอบครัวแสนสุข ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน เรามารู้จักสาระที่ควรเรียนรู้ในสัปดาห์นี้นะคะว่า สัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง เรื่องที่ 1 สายใยครอบครัว เรื่องที่ 2 สายสัมพันธ์ในครอบครัว เรื่องที่ 3 หน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว เรื่องที่ 4 กิจกรรมแสนสนุกในครอบครัว เรื่องที่ 5 ดูแลซึ่งกันและกันในครอบครัวนะคะ นี่คือหัวข้อที่จะเรียนในสัปดาห์นี้ ก่อนเข้าสู่บทเรียน คุณครูจะพาเด็กๆท่องคำคล้องจอง ครอบครัวแสนสุข เด็กๆพูดตามคุณครูก่อนนะคะ พ่อแม่พี่น้อง ปู่ย่าตายาย ครอบครัวเราใหญ่ ใจแสนสุขสันต์ ลุงป้าน้าอา เรามาช่วยกันทำหน้าที่นั้นทุกวันทำดี อีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆค่อยๆพูดตามนะลูกนะ พ่อแม่พี่น้อง ปู่ย่าตายาย ครอบครัวเราใหญ่ ใจแสนสุขสันต์ ลุงป้าน้าอา เรามาช่วยกันทำหน้าที่นั้น ทุกวันทำดี นี่คือคำคล้องจองครอบครัวสุขสันต์นะคะ เรื่องที่หนึ่งในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องสายใยครอบครัว ครอบครัวของเด็กๆ หรือว่าคำภาษาอังกฤษที่อ่านว่า my family เด็กๆพูดตามนะคะ my family ครอบครัวของเรามีใครบ้าง ดูนะคะ คนที่หนึ่ง คุณตา คุณยาย เป็นพ่อแม่ของคุณแม่ของเด็กๆนะคะ ต่อไป คุณปู่ คุณย่า เป็นพ่อแม่ของคุณพ่อของเด็กๆนะคะ เมื่อคุณพ่อและคุณแม่รักกัน แต่งงานกัน ก็มีครอบครัว ก็คือ ลูกชาย ลูกสาว น้องสาว นะคะ ลูกสาว น้องสาว อันนี้คือโครงสร้างของครอบครัวนะคะ สายใยของครอบครัว นะคะ ก็จะมีคุณพ่อ คุณแม่ คุณตา คุณยาย คุณปู่ คุณย่า ทั้งหมดนี้เรียกว่าครอบครัวนะคะ ครอบครัวของเด็กๆบางคน มีลูกแค่หนึ่งคน เช่น ลูกชาย หรือ ลูกสาวเพียงแค่คนเดียว แต่บางครอบครัวมีลูกหลายคน มีทั้งลูกชาย ลูกสาวและ ลูกสาว แล้วแต่ บางครอบครัวนะคะ บางคนมีหนึ่งคน บางคนมีสองคน หรือว่าสามคนก็ได้นะคะ เด็กๆเกิดมาจากคุณพ่อและคุณแม่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็เกิดมาจากคุณตาคุณยาย นะคะ คุณพ่อก็เกิดมาจากคุณปู่คุณย่า นะคะ อันนี้ทั้งหมดนี้เขาเรียกว่าสายใยของครอบครัวนะคะ ครอบครัวบางคน มี คุณแม่เพียงคนเดียว อาจจะเป็นเพราะคุณพ่อเสียชีวิตไปแล้ว หรือว่าอาจจะมีคุณพ่อเพียงคนเดียว คุณแม่เสียชีวิตก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่างน้อยเด็กๆก็มีคนมาเติมเต็ม เช่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย มาช่วยเด็กดูแล ช่วยคุณพ่อดูแล ช่วยคุณแม่ดูแล ครอบครัวทั้งหมด แตกต่างกันนะคะ แต่ในที่สุดแล้วทั้งหมด ก็อยู่กันอย่างมีความสุข อันนี้คือสาย